ครับก็สวัสดีกับพี่นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พาพี่ๆน้าๆทุกท่านมาที่คลองระพีพัฒน์นะครับ ช่วงคลองสามถึงคลองสี่นะครับวันนี้ ออกหมายใกล้ๆบ้านนะครับ เพราะว่า สภาพอากาศไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็อากาศก็มืดครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็เลยมาลอง ลงหมายใกล้ๆบ้านกันนะครับ ไม่รู้ว่า วันนี้จะพอมีตัวให้กับพี่ๆน้าๆทุกท่านได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ อุปกรณ์ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลง เบ็ดกันครับ ไปกันเลยครับ ครับ ก็ ลงเบ็ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับว่า วันนี้จะมีผลงานไปฝากพี่ๆน้าๆกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าน้าน้าข้างๆดึงปลาช่อนขึ้นไปแล้วครับ มาแล้วครับ แต่ว่าของเรายังนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอตามกันต่อว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับ ไปครับ สำหรับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อเหลือจาก ไปคลองขุดใหม่มานะครับ เมื่อ เมื่อตอนวันอาทิตย์นะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยเอามาลองที่คลองระพีพัฒน์ดูนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ครับฝากพี่ๆนะนะครับ ติดตามชม ช่องน้อยหน่งคนข้างคลองด้วยนะครับ กดไลค์กดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านด้วยครับงั้นเดี๋ยวเรามาตามชมผลงานกันต่อครับ เริ่มมีอาการแล้วครับนะ มาครับนะ กำลังไซส์ใหญ่เลยครับ ยอด แรกสองครับนะกำลังเหมือนเดิมครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับนะนะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันอีกทีนึงครับว่า ว่าถ้ามันฝนลงเม็ดหนักเราก็ต้องเก็บนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังครับยังยัง ตามกันต่ออยู่ครับไปครับ ครับนะฮะ ปลาตะเพียนครับ กำลังไซส์สวยครับนะนะ กินแรงจัดเลยครับพี่น้อง กำมังอยู่แล้วครับ ครับหลังจากที่เรา ผมตีเมื่อตอนลง ลงเหยื่อตอนแรกนะครับผมจะตีสลับ มีใกล้กับไกลนะครับ ตีตรงกลางกับตีติดฝั่งนะครับ ก็พอดูแล้วปลาน่าจะกินตรง ขอบฝั่งนะครับ ก็เลยหลังจากนี้ก็จะตีไปที่ขอบฝั่งเลยนะครับ ก็ดูแล้วปลาน่าจะเข้าดีกว่าตีตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันต่อครับ ตรงนี้กล้องก็อาจจะดู ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันไม่มีแสงแดดนะครับแล้วก็สภาพอากาศมัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็เลยดูทำให้กล้องดูไม่ค่อย ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับ อาจจะแสงสว่างน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขออภัยพี่ๆน้าๆด้วยนะครับ ครับนะปลากระมังครับ ครับนะปลาตะเพียนครับ ครับนะ ก็ตอนแรกคิดว่าจะย้ายหมายนะครับ ตอนนี้มันน้ำมันเริ่มไหลนะครับ เลยหน่อย ก็เลยว่าจะลองดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ เผื่อว่าจะมีปลาใหญ่เข้าบ้างนะครับเพราะว่าน้ำเริ่มไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันต่อครับกับหมายเดิมนะครับผมไปครับ ครับนะโอ้ นี่นะครับตัวใหญ่เลย นะ กำลังไซส์สวยๆครับ ครับหลังจากที่เรา แรกที่ว่าจะย้ายนะครับ นี่ก็อากาศก็เริ่มดีขึ้นครับท้องฟ้าก็เริ่มโปร่งแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มไหลนะครับ อาจจะไหลไม่แรงจะไหลแบบเฉยๆนะครับ แต่ก็ น้ำก็เริ่มดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีนึงมาตาม ลุ้นตามเชียร์กันอีกทีนึงนะครับว่า จะมีปลาใหญ่เข้าอีกหรือเปล่าครับ ไปกันเลยครับ ครับ วันนี้ไซส์เล็กๆครับ ตอนนี้ก็ ถึงแม้ว่าจะกินห่างๆนะครับห่างๆแต่ว่าก็ยัง พอมีตัวให้เห็นนะครับ เพราะว่าอากาศก็เริ่มดีน้ำก็เริ่มไหลนะครับอาจจะมี ปลาเข้า ลุ้นกันยาวๆครับวันนี้ ลุ้นกันยาวๆฝากพี่ๆนะติดตามกันยาวๆเลยครับ ไปกันครับ ครับ เรียงไซส์ใหญ่ๆแล้วครับ ยอด ตอนนี้ก็เริ่มครึ้มเข้ามา ครับ โอ้ฝั่งโน้นจะเป็นควันไฟครับเหมือนไฟจะไหม้อะไรสักอย่างหนึ่ง อากาศก็ยังครึ้มๆฝนก็ลงเม็ดทีละนิดทีละหน่อยครับอาจจะลงไม่เยอะ แต่ว่าเราเราก็ยังอยู่นะครับยังอยู่กันที่เดิม เดี๋ยวฝากพี่ๆนะตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับ ลุ้นกันยาวๆครับวันนี้ไปครับ น้าโจ้ครับน้าโจ้คนทำมาหากิน มาแล้วครับ ช็อตแรก
ไม้แรกก็แห้วซะแล้วครับนั่นนะ <laughs> โอ้ย คนประมาณเนาะ
ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับสำหรับหมายคลองระพีพัฒน์ ช่วงคลองที่สามถึงคลองที่สี่ครับ ในสภาพที่ บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับวันนี้ทั้ง ฝนนะครับทั้งลมนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับวันนี้ว่าจะมีผลงานมาฝากกันนะกันหรือเปล่า ไปดูกันครับ
อืม
ก็จะเป็น
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ปลากระมัง ปลานิลไซส์ใหญ่ๆตัวหนึ่ง
ไปอ่ะ ยก
ครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากช่องน้อยโหน่ง คนข้างคลองครับไว้ให้กับพี่นานาทุกท่านที่ติดตามผลงานด้วยนะครับ แล้วก็ฝากคลิปต่อไปนะครับว่า เราจะไปที่ไหนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากพี่นานาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ